สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง นิทานประวัติศาสตร์ วันนี้เป็น EP ที่ 5 ของ Playlist ก่อนจะเป็นอยุธยา หลังจากที่เราได้รู้จักความร่ำรวยของจักรวรรดิศรีวิชัยไปแล้ว วันนี้เราจะมาติดตามเรื่องราวที่น่าขนลุกของขุมทรัพย์ศรีวิชัย และคำสาปของราชินีที่ทำให้ผู้ล่าสมบัติต้องตายอย่างปริศนา ปีพศ 2476 ที่เมืองปาเลมบัง ประเทศอินโดนีเซีย กลุ่มนักสำรวจชาวดัช 7 คน ได้ค้นพบแผนที่โบราณที่ชี้ไปยังขุมทรัพย์ของราชินีศรีวิชัย พวกเขาตื่นเต้นมาก เพราะตำนานเล่าว่าขุมทรัพย์นี้มีมูลค่ามหาศาล แต่หลังจากเริ่มขุดได้ 3 วัน ทั้ง 7 คนกลับเสียชีวิตอย่างมีปริศนา บางคนตายด้วยอาการประหลาด บางคนหายตัวไปไม่พบศพ นี่เป็นเพียงหนึ่งในหลายเรื่องราวของผู้ที่พยายามขุดหาขุมทรัพย์ศรีวิชัย และต้องเจอกับจุดจบที่น่าสะพรึงกลัว คำถามคือคำสาปนี้มีจริงหรือไม่ และถ้ามีจริง ราชินีศรีวิชัยใช้วิธีอะไรปกป้องสมบัติของพระนาง ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับราชินีผู้นี้กันก่อน ตามตำนานที่เล่าสืบต่อกันมา พระนางคือราชินีองค์สุดท้ายของศรีวิชัย ทรงมีพระนามว่าศรีอินทราทิตย์ หรือที่ชาวบ้านเรียกว่า ราตูมัส แปลว่าราชินีทองคำ เพราะพระนางชอบประดับพระวรกายด้วยเครื่องทองคำจำนวนมาก เมื่อทราบว่าศรีวิชัยกำลังจะพ่ายแพ้ พระนางจึงตัดสินใจซ่อนขุมทรัพย์ทั้งหมดไม่ให้ตกไปอยู่ในมือศัตรู ตำนานเล่าว่าใช้เวลา 49 วัน 49 คืน ในการขนย้ายสมบัติไปซ่อนในสถานที่ลับหลายแห่ง แต่ที่น่าสนใจคือก่อนสิ้นพระชนม์พระนางได้ทำพิธีสาปแช่งอันน่าสะพรึงกลัว โดยมีหมอผีและพราหมณ์ร่วมประกอบพิธี ใช้เลือดของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ 9 ชนิด และบูชายัญด้วยชีวิตของนักรบอาสา 49 คน เพื่อสร้างคำสาปปกป้องขุมทรัพย์
คำสาปนี้ระบุว่า ผู้ใดที่ไม่ใช่ทายาทโลหิตแท้ของราชวงศ์ศรีวิชัย หากบังอาจแตะต้องสมบัติ จะต้องตายอย่างทรมานภายใน 7 วัน 7 คืน ด้วยโรคร้ายที่ไม่มีใครรักษาได้ นอกจากนี้ยังมีคำสาปเสริมอีกหลายประการ เช่นผู้ที่ขุดสมบัติจะถูกงูพิษกัด จะจมน้ำตายแม้อยู่บนบก จะถูกสิงสาราสังสู่ทรมาน หรือจะกลายเป็นบ้าก่อนตาย แต่ที่น่าขนลุกที่สุดคือคำสาปตอนท้าย แม้หากนำสมบัติออกไปได้ วงตระกูลจะล้มจอดภายใน3ชั่วอายุคน ไม่มีใครสืบสกุล ทรัพย์สินจะสูญสลาย และชื่อเสียงจะเสื่อมเสียตลอดกาล หลังจากทำพิธีสาปแช่งเสร็จ ราชินีศรีอินทราทิตย์สิ้นพระชนอย่างปริศนา บางตำนานว่าพระนางดื่มยาพิษ บางตำนานว่าพระนางหายตัวไปพร้อมกับขุมทรัพย์ส่วนสุดท้าย ที่น่าสนใจคือ พิธีสาปแช่งนี้ไม่ใช่แค่ความเชื่อไร้หลักฐาน เพราะมีจารึกโบราณที่พบในภายหลัง ระบุถึงการประกอบพิธีกรรมครั้งใหญ่ในช่วงท้ายของอาณาจักรศรีวิชัย และมีการค้นพบซากกระดูกมนุษย์จำนวนมากที่มีร่องรอยของการบูชายัญ แผนที่ขุมทรัพย์ที่ว่านี้ไม่ได้มีเพียงฉบับเดียว แต่แบ่งออกเป็นหลายส่วน แต่ละส่วนเขียนด้วยภาษาและรหัสต่างกัน ต้องนำมาประกอบกันจึงจะอ่านออก บางส่วนเขียนเป็นภาษาสันสกฤต บางส่วนเป็นภาษามลายูโบราณ บางส่วนเป็นรหัสลับที่ต้องใช้ความรู้ทางดาราศาสตร์ถอด ตำนานเล่าว่า ขุมทรัพย์ของราชินีศรีอินทราทิตย์มีอยู่ 9 แห่ง กระจายอยู่ตามสถานที่ต่างๆ ทั้งในเกาะสุมาตรา คาบสมุทรมลายู และแม้แต่ในภาคใต้ของไทย แต่ละแห่งมีกลไกป้องกันที่แตกต่างกัน ขุมทรัพย์แห่งแรก ซ่อนอยู่ใต้วัดร้างใกล้แม่น้ำมูสี มีกับดักหลุมพรางที่เต็มไปด้วยหอกไม้ไผ่อาบยาพิษ ผู้ที่ตกลงไปจะตายทันที ขุมทรัพย์แห่งที่สองฝังอยู่ในถ้ำใต้น้ำ น้ำที่ไหลปิดปากถ้ำมีสารหนูผสมอยู่ ใครที่สัมผัสจะเป็นผื่นผุพองทั้งตัวและตายภายใน 3 วัน ขุมทรัพย์แห่งที่สามซ่อนในสุสานโบราณ มีการฝังศพของนักรบที่ถูกสาปให้เป็นผู้พิทักษ์ ตำนานว่าใครที่เข้าไปจะถูกวิญญาณนักรบไล่ล่าจนกว่าจะออกมา ส่วนอีก 6 แห่งที่เหลือ ยังไม่มีใครค้นพบตำแหน่งที่แน่ชัด มีแต่เบาะแสคลุมเครือที่กระจัดกระจายอยู่ตามตำนานและเอกสารโบราณ
มาถึงเรื่องราวของผู้ที่พยายามค้นหาขุมทรัพย์เหล่านี้ นอกจากกลุ่มชาวดัชที่เล่าไว้ตอนต้นแล้ว ยังมีอีกหลายกรณีที่น่าสนใจ ปีพ.ศ. 2498 นักโบราณคดีชาวอังกฤษชื่อโรเบิร์ต คาร์ไลล์ได้ศึกษาจารึกโบราณ และเชื่อว่าพบตำแหน่งของขุมทรัพย์แห่งหนึ่ง เขาจัดคณะสำรวจพร้อมอุปกรณ์ทันสมัย แต่หลังจากขุดได้ 5 วัน คาร์ไลล์เริ่มมีอาการประหลาด เขาบอกว่า เห็นผู้หญิงในชุดทองคำมายืนอยู่ข้างเตียงทุกคืน พูดภาษาที่ไม่เข้าใจและมีงูพันรอบตัว เพื่อนร่วมทีมคิดว่าเขาเป็นไข้ป่า แต่คืนที่ 7 คาร์ไลล์กรีดร้องลั่นและวิ่งออกจากค่ายไปในป่า รุ่งเช้าพบศพของเขาในสภาพที่น่าสยดสยอง ทั่วตัวเต็มไปด้วยรอยกัดของงู แต่ที่แปลกคือ งูในบริเวณนั้นไม่มีพิษ และรอยกัดมีลักษณะเหมือนงูขนาดใหญ่ที่ไม่มีใครเคยเห็นในพื้นที่นั้นมาก่อน ปีพ.ศ.
2512 กลุ่มนักล่าสมบัติชาวมาเลเซีย 5 คน อ้างว่ามีแผนที่ลับที่ได้มาจากหลานของขุนนางศรีวิชัย พวกเขาเดินทางเข้าไปในป่าลึกแถบชายแดนไทยมาเลเซีย หลังจากหายไป2 สัปดาห์ ชาวบ้านพบร่างของ3 คนแรก นอนเรียงกันเป็นแถว ไม่มีบาดแผลภายนอก แต่ใบหน้าบิดเบี้ยวราวกับตายด้วยความทรมาน ส่วนอีก2 คนไม่พบร่าง มีเพียงเสื้อผ้าที่ฉีกขาดกระจายอยู่ใกล้ปากถ้ำ ที่น่าขนลุกคือ ในกระเป๋าของศพพบสมุดบันทึก เขียนด้วยลายมือสั่นเครือว่า เราไม่ควรมา พระนางตามมาแล้ว งูทองคำ ตาแดงฉาน ช่วยด้วย ปีพ.ศ. 2531 ทีมนักวิทยาศาสตร์ญี่ปุ่นนำโดยดร.ทานากะ ใช้เครื่องตรวจจับโลหะและเรดาร์ใต้ดิน ค้นหาขุมทรัพย์อย่างเป็นระบบ พวกเขาพบสัญญาณโลหะขนาดใหญ่ใต้วัดร้างแห่งหนึ่ง แต่ขณะกำลังขุด สมาชิกในทีมเริ่มล้มป่วยทีละคน อาการคล้ายอหิวาตกโรค ท้องร่วงรุนแรงจนขาดน้ำ แพทย์ในทีมพยายามรักษาแต่ไม่ได้ผล ภายใน 4 วันมีผู้เสียชีวิต 3 คน
ดร.ธนากะตัดสินใจยุติโครงการ แต่ก่อนกลับเขาเก็บตัวอย่างดินไปตรวจ พบว่ามีสารหนูเข้มข้นสูงมากผิดปกติ ราวกับมีคนจงใจฝังสารพิษไว้รอบๆบริเวณนั้น ที่น่าสนใจคือ ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า ดินบริเวณนั้นไม่เคยมีสารหนูมาก่อน และหลังจากทีมญี่ปุ่นกลับไป ดินก็กลับมาปกติ ราวกับสารพิษหายไปเฉยๆ นักวิชาการบางคนพยายามอธิบายปรากฏการณ์เหล่านี้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์ เช่น สารพิษจากการสลายตัวของโลหะโบราณ แก๊สพิษจากการย่อยสลายของซากอินทรีย์ หรือโรคติดเชื้อจากแบคทีเรียในดิน แต่ก็มีหลายกรณีที่อธิบายด้วยวิทยาศาสตร์ไม่ได้ เช่น ทำไมคนที่ตายถึงมีอาการคล้ายกันทุกราย ทำไมสารพิษถึงปรากฏและหายไปอย่างไม่มีที่มาที่ไป และทำไมผู้ที่รอดชีวิตถึงเล่าเรื่องที่คล้ายกันเกี่ยวกับหญิงในชุดทองคำ มีทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจคือ คำสาปอาจไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่เป็นระบบป้องกันที่ชาญฉลาด ราชินีศรีวิชัยอาจใช้ความรู้ด้านพิษวิทยา วิศวกรรม และจิตวิทยาสร้างกับดักที่ซับซ้อน ตัวอย่างเช่น การฝังสารหนูในชั้นดิน ที่จะถูกปลดปล่อยเมื่อมีการขุด การใช้พืชพิษที่ปลูกไว้รอบขุมทรัพย์ การสร้างกับดักกลไกที่ยังทำงานได้แม้ผ่านไปร้อยหลายปี หรือแม้แต่การใช้สารที่ทำให้เกิดภาพหลอน
นอกจากนี้การเล่าขานเรื่องคำสาปก็เป็นอาวุธทางจิตวิทยา ทำให้คนกลัวไม่กล้าเข้าใกล้ และหากมีใครป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุขณะขุดหาสมบัติ ก็จะถูกตีความว่าเป็นเพราะคำสาป แต่ก็มีหลักฐานบางอย่างที่ทำให้ต้องคิดว่า อาจมีบางอย่างที่เหนือการอธิบาย เช่น บันทึกของมิชชันนารีชาวฝรั่งเศสในปีพ.ศ. 2421 ที่เล่าว่า เห็นแสงสีทองลอยอยู่เหนือป่าในบริเวณที่เชื่อว่ามีขุมทรัพย์ หรือรายงานของทหารอังกฤษในสมัยอาณานิคม ที่บันทึกว่า เข็มทิศจะเสียเมื่อเข้าใกล้บางพื้นที่ และได้ยินเสียงร้องไห้ของผู้หญิงในยามค่ำคืน ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในรัศมีหลายกิโลเมตร ในปีพ.ศ. 2548 มีเหตุการณ์ที่ทำให้คำสาปกลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้ง เศรษฐีชาวสิงคโปร์ที่ไม่เปิดเผยชื่อ ได้ซื้อวัตถุโบราณที่เชื่อว่ามาจากขุมทรัพย์ศรีวิชัยในตลาดมืด หลังจากนำกลับบ้านไม่กี่วัน ลูกชายของเขาป่วยหนักอย่างไม่ทราบสาเหตุ ธุรกิจเริ่มขาดทุน และเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่บ้านพัก เศรษฐีผู้นี้จึงตัดสินใจบริจาควัตถุนั้นให้พิพิธภัณฑ์ ที่น่าแปลกคือ หลังจากบริจาคแล้ว ทุกอย่างกลับมาปกติ ลูกชายหายป่วย ธุรกิจฟื้นตัว ราวกับคำสาปยอมปล่อยเมื่อสมบัติกลับสู่ที่สาธารณะ เรื่องราวนี้ทำให้หลายคนเชื่อว่าคำสาปของราชินีศรีวิชัยอาจมีเงื่อนไข หากนำสมบัติไปเพื่อประโยชน์ส่วนตัวจะถูกสาป แต่หากเพื่อการศึกษาหรือสาธารณประโยชน์อาจรอดพ้น ในภาคใต้ของไทยก็มีตำนานเกี่ยวกับขุมทรัพย์ศรีวิชัยเช่นกัน โดยเฉพาะที่จังหวัดนครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี และสงขลา ชาวบ้านเล่าว่ามีสถานที่หลายแห่งที่ผิดปกติ ที่ตำบลท่าชีจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีนาข้าวแปลงหนึ่งที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปทำการเกษตร เพราะมีคนเห็นแสงสีทองลอยขึ้นจากดินในคืนเดือนดับ และมีเรื่องเล่าว่าใครที่ขุดลงไปลึกเกิน2 เมตรจะป่วยไม่ทราบสาเหตุ ที่เขาหลวงจังหวัดนครศรีธรรมราช มีถ้ำลึกลับที่ชาวบ้านเรียกว่าถ้ำทองคำ ภายในมีจารึกโบราณและรูปแกะสลักที่คล้ายสัญลักษณ์ของศรีวิชัย แต่ไม่มีใครกล้าสำรวจลึกเข้าไป เพราะมีผู้ที่เข้าไปแล้วไม่กลับออกมาหลายคน บางคนที่กลับออกมาได้ เล่าว่าเห็นประตูหินขนาดใหญ่ ที่มีรูปนางในชุดทองคำแกะสลักอยู่ และได้ยินเสียงกระซิบเตือนให้กลับ มีคนบางคนอ้างว่าเห็นงูขนาดใหญ่สีทองวาวอยู่หน้าประตู ในปีพ.ศ. 2556 ทีมนักสำรวจถ้ำมืออาชีพพยายามเข้าไปสำรวจด้วยอุปกรณ์ทันสมัย แต่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดเสียเมื่อเข้าไปถึงจุดหนึ่ง ไฟฉายดับพร้อมกัน GPS ไม่ทำงาน แม้แต่นาฬิกาก็หยุดเดิน พวกเขาตัดสินใจถอย และเมื่อออกมาแล้ว อุปกรณ์ทุกอย่างกลับมาทำงานปกติทำให้สงสัยว่าอาจมีสนามแม่เหล็กแรงสูง หรืออะไรบางอย่างที่รบกวนอุปกรณ์
นักธรณีวิทยาเสนอว่าอาจมีแร่ธาตุบางชนิดที่สร้างสนามแม่เหล็ก แต่เมื่อนำเครื่องวัดสนามแม่เหล็กไปตรวจ กลับไม่พบความผิดปกติใดๆ ราวกับปรากฏการณ์นั้นเกิดขึ้นเฉพาะเวลาที่มีคนเข้าไปเท่านั้น ในจังหวัดสงขลาที่บริเวณใกล้ทะเลสาบสงขลา มีตำนานเล่าว่าเป็นที่ซ่อนขุมทรัพย์อีกแห่งหนึ่ง ชาวประมงเล่าว่าในคืนที่น้ำนิ่ง จะเห็นเงาเรือสำเภาใหญ่จมอยู่ใต้น้ำพร้อมแสงระยิบระยับคล้ายทองคำ มีนักดำน้ำพยายามลงไปสำรวจหลายครั้งแต่ไม่พบอะไร บางคนรายงานว่ารู้สึกเหมือนมีกระแสน้ำดึงลงไปข้างล่างอย่างแรง ทั้งที่น้ำนิ่ง และรู้สึกหนาวผิดปกติเมื่อดำน้ำลึกลงไป ปีพ.ศ. 2561 มีข่าวฮือฮาเมื่อชาวบ้านพบโครงกระดูกมนุษย์โบราณพร้อมเครื่องประดับทองคำที่ริมทะเลสาบ นักโบราณคดีตรวจสอบพบว่าเป็นโครงกระดูกอายุกว่า 700 ปี ซึ่งตรงกับยุคศรีวิชัย เครื่องประดับที่พบมีลวดลายปราณีต คล้ายกับศิลปะศรีวิชัยที่พบในพิพิธภัณฑ์ แต่ที่แปลกคือ บนสร้อยคอมีจารึกข้อความที่ยังไม่สามารถแปลได้ บางคนเชื่อว่าอาจเป็นคำสาปหรือคำเตือน หลังจากขุดพบไม่นาน คนงานขุดเริ่มมีอาการแปลกๆ ฝันร้ายเห็นผู้หญิงในชุดทองคำมาเอาของคืน บางคนมีไข้สูงโดยไม่ทราบสาเหตุ จนในที่สุดต้องทำพิธีขอขมาและส่งของกลับไปฝังที่เดิม นักมานุษยวิทยาชาวฝรั่งเศส ชื่อดร.ปีแอร์มาติน ที่ศึกษาเรื่องคำสาปในวัฒนธรรมต่างๆ เสนอทฤษฎีที่น่าสนใจว่าคำสาปของราชินีศรีวิชัย อาจเป็นคำสาปแบบมีเงื่อนไข คือคำสาปจะทำงานก็ต่อเมื่อผู้ขุดมีเจตนาไม่บริสุทธิ์ หากขุดเพื่อโลภเพื่อขโมย หรือเพื่อทำลายคำสาปจะแรง แต่หากเพื่อการศึกษา เพื่ออนุรักษ์ หรือเพื่อส่วนรวมคำสาปอาจไม่ทำงาน หรือทำงานน้อย
ทฤษฎีนี้สอดคล้องกับหลายกรณีที่นักโบราณคดีมืออาชีพสามารถขุดค้นและศึกษาวัตถุโบราณจากยุคศรีวิชัยได้โดยไม่เกิดเหตุร้าย ขณะที่นักล่าสมบัติที่ขุดเพื่อขายมักประสบเคราะห์ร้าย
แต่ก็มีข้อโต้แย้งว่า นักโบราณคดีมีวิธีการทำงานที่ระมัดระวัง ใช้อุปกรณ์ป้องกัน และมีความรู้เรื่องสารพิษโบราณ จึงปลอดภัยกว่านักล่าสมบัติที่ขุดแบบลวกๆ มีเรื่องเล่าจากผู้สูงอายุชาวมลายูในจังหวัดปัตตานี ที่บอกว่าครอบครัวของเขาเป็นทายาทไกลๆของข้าราชสำนักศรีวิชัย ปู่ของเขาเคยมีแผนที่ชิ้นหนึ่ง แต่ไม่เคยใช้ เขาเล่าว่า ปู่บอกว่า ของบางอย่างดีกว่าปล่อยให้มันนอนหลับ การปลุกสิ่งที่หลับอาจนำภัยมาสู่คนรุ่นหลัง และก่อนตาย ปู่ได้เผาแผนที่นั้นทิ้ง คนในครอบครัวบางคนเสียดาย แต่เขาเชื่อว่าปู่ทำถูกแล้ว เพราะเห็นเพื่อนบ้านที่พยายามขุดหาสมบัติต้องเจอเรื่องร้ายๆ ทั้งคนในครอบครัวป่วยตาย ธุรกิจล้มเหลว หรือเกิดอุบัติเหตุ ในปีพ.ศ. 2563 มีกลุ่มสำรวจที่ใช้โดรนและเทคโนโลยีไลดาร์สแกนพื้นที่ป่าในเขตจังหวัดตรัง พบโครงสร้างใต้ดินที่น่าสนใจหลายแห่ง บางแห่งมีรูปร่างเหมือนห้องใต้ดินขนาดใหญ่ แต่เมื่อขออนุญาตขุดสำรวจกลับถูกชาวบ้านคัดค้านอย่างหนัก พวกเขาอ้างว่าพื้นที่นั้นเป็นที่ต้องห้าม มีผีปู่ย่าดูแล และใครที่เข้าไปจะเจอเรื่องไม่ดี ผู้ใหญ่บ้านเล่าว่า เมื่อ 30 ปีก่อน มีคนนอกพยายามเข้าไปขุด แต่ถูกฝูงผึ้งป่าไล่ไต่ บางคนถูกงูกัด บางคนหลงทางในป่าที่เคยเดินคุ้นเคย จนต้องยกเลิกโครงการ มีนักวิทยาศาสตร์พยายามอธิบายว่า อาจมีสภาพแวดล้อมบางอย่างที่ทำให้พื้นที่นั้นอันตราย เช่น แก๊สพิษจากใต้ดิน สัตว์มีพิษที่อาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก หรือเชื้อโรคในดิน แต่คำอธิบายเหล่านี้ก็ไม่ครอบคลุมทุกกรณี โดยเฉพาะกรณีที่ผู้คนเห็นสิ่งเดียวกัน คือผู้หญิงในชุดทองคำหรือกรณีที่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เสียพร้อมกัน ดร.สมชาย นักประวัติศาสตร์ไทย เสนอมุมมองที่น่าสนใจว่า เรื่องราวของคำสาปอาจเป็นกลยุทธ์ทางสังคมที่ชาญฉลาด เพื่อปกป้องมรดกทางวัฒนธรรมจากการถูกทำลายหรือขโมย เขาชี้ว่าในอดีตไม่มีกฎหมายคุ้มครองโบราณวัตถุที่เข้มแข็ง การสร้างความเชื่อเรื่องคำสาปจึงเป็นวิธีที่ได้ผลในการป้องกันขุมทรัพย์ และความเชื่อนี้ถูกส่งต่อมารุ่นสู่รุ่นจนฝังรากลึก แม้ในปัจจุบันที่มีกฎหมายแล้ว แต่ความเชื่อเรื่องคำสาปยังคงเป็นเกราะป้องกันชั้นแรกที่ทำให้คนไม่กล้าขุดหาโบราณวัตถุ ซึ่งช่วยรักษามรดกทางวัฒนธรรมได้อีกทางหนึ่ง
สำหรับคำถามที่ว่าคำสาปของราชินีศรีวิชัยมีจริงหรือไม่ คงไม่มีใครตอบได้แน่ชัด แต่สิ่งที่แน่นอนคือ มันทำหน้าที่ปกป้องมรดกของอาณาจักรได้อย่างมีประสิทธิภาพมาหลายร้อยปี ในมุมมองของผม การที่เราไม่ควรขุดหาขุมทรัพย์เหล่านี้ ไม่ใช่เพราะกลัวคำสาปแต่เพราะมันคือมรดกของชาติที่ควรได้รับการดูแลอย่างถูกวิธีโดยผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ หากมีการค้นพบขุมทรัพย์จริง ควรเป็นไปอย่างถูกต้องตามกฎหมาย มีการบันทึกข้อมูลอย่างเป็นระบบ และนำมาจัดแสดงให้สาธารณชนได้ชื่นชม ไม่ใช่ขุดขโมยไปขายให้นักสะสมเอกชน บทเรียนจากคำสาปนี้ยังสอนเราเรื่องการเคารพ เคารพอดีต เคารพความเชื่อของผู้อื่น และเคารพสิ่งที่บรรพบุรุษตั้งใจรักษาไว้ ไม่ว่าจะด้วยคำสาปหรือด้วยกลยุทธ์ใดก็ตาม ขุมทรัพย์ที่แท้จริงของศรีวิชัยอาจไม่ใช่ทองคำหรืออัญมณี แต่เป็นความรู้ ภูมิปัญญา และอารยธรรมที่พวกเขาสร้างไว้ สิ่งเหล่านี้คือมรดกที่ล้ำค่ากว่าสมบัติใด ๆ และไม่มีคำสาปใดมาขวางเราจากการเรียนรู้ สำหรับราชินีศรีอินทราทิตย์ ไม่ว่าพระนางจะมีตัวตนจริงหรือไม่ คำสาปจะจริงหรือแท่วนั้นเป็นตำนาน แต่พระนางก็ทำสำเร็จในสิ่งที่พระนางต้องการ คือการปกป้องมรดกของอาณาจักร และบางทีนั่นคือชัยชนะที่แท้จริงของพระนาง ชัยชนะที่ข้ามเวลามากว่า 700 ปี และยังคงมีพลังอยู่จนถึงทุกวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวความลึกลับนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ลุ้นไปด้วยกันนะครับ และสัปดาห์หน้าเราจะพาไปรู้จักกับละโวเมืองสองวัฒนธรรม เขมรหรือมอญใครเป็นเจ้าของ อาณาจักรที่มีปริศนาทางประวัติศาสตร์ไม่แพ้ศรีวิชัย พบกันใหม่ สวัสดีครับ